สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดอลล่า ชาแนลนะครับหมองได้มีตัวดีตัวเด็ดนะครับดอลลาร์ก็เสียวมาให้พี่น้องให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางนะพี่น้องเนาะครับมื้อนี้เฮาสิมาตามแนวทางของปู่โนนผาแดงครับพี่น้องครับคุณยายเพิ่นได้เว้าเหตุการณ์ให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะนะครับว่ามีเขาเจ้าไปเอาตัวเลขกันนะครับอยู่ที่โนนผาแดงมีปู่ฤาษีมาทำพิธีนะครับพี่น้องเดี๋ยวงวดนี้นะครับสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวเรามาฟังจากปากคุณยายเลยก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่าดอลลาร์ก็ยังบ่ฮู้รายละเอียดเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมมาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม
อันเป็นจั่งใดอันยายอันที่บ้านปู่โนนผาแดงแหมจ้ะยาย
โนนโนนผาแดง
ค่ะมื้อหนึ่งอันเป็นจั่งใดยาย
บางหนึ่งอะเนาะเพิ่นเมาเมาเหล้าโทเพิ่น
ค่ะ
ครับ
อืม
เลยไปเหยียบบ่ทันเพิ่นว่า
อ่า
โอ้
บาดนี้เพิ่นว่าแน่นอนบาดนี้
อ่า
ค่ะ
เพิ่นได้มานั่นเพิ่นเขียนให้เพิ่นเขียนเด้อบาดนี้
ค่ะ
เขียนให้ห้าหกเจ็ด
อืม
ห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ดข้างล่างสิบเจ็ดงวดนี้ล่ะ
งวดงวดนี่ งวดนี้บ่แม่
อืม
โอ้ครับ
งวดนี้เพิ่นบ่กินเพิ่นเลยเอาไปตั้งไว้
ค่ะ
ครับอืม
คือได้ยินข่าวว่างวดก่อนนั่นถูกหลายบ่ยาย
อืมถือแปดล้านเนาะ
แปดล้าน
อืม
ครับอืม
ป๊าด
แต่ว่าเขาเจ้ามาเอาข้าวเดี๋ยวเขาจะก็ฟ้าวไป
ต่อไป
ค่ะ
อืม
แต่ว่างวดนี้มาเอาแล้ว
รอบนี้มาเห็นสี่คน
ครับ
ค่ะ
อืมมาเอาน้ำปูนี่แม่นบ่
มาเอาน้ำปูโนนผาแดง
นนผาแดงครับผมอืม
ค่ะ อยู่หม้องใดยายโนนผาแดง
มันมันสิข้ามมันสงครามไปใกล้ๆ
ห่วยห่วยสงครามไป
ค่ะ
อืมเพิ่นเอาเพิ่นให้แล้วเพิ่นก็สิไปพุ่นสนด
ครับ
เพิ่นไปเชียร์ค่ายสนด
ค่ะ
ครับ
ปู
อืม
ปูสิงห์แต่หมองหันเป็นโนนผาแดงปูผาแดง
ค่ะ
ปูผาแดง
ก็เลย
ครับก็เลยได้ชื่อว่าปูนนผาแดง
โนนผาแดง
เข้าเจ้ามานั่งเอาว่างนั้นบอกแม่หรือจังไดเป็นจังได
มาเพิ่นก็เข้าทันทีเลย
ครับ
อืมเพิ่นก็มาขอมาขอมาหยังเพิ่นก็พามาบอกแล้วเพิ่นก็ไป
อืม ฝ่าวมาฝ่าวมาขอเพิ่นมาขออยู่นั่นบอกอืม
อยู่หั่น บ่ได้อยู่โดนเด้
ค่ะ
ครับ
เพิ่นก็ให้ให้แล้วก็ไปล่ะ
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นสิไปพุ่นล่ะเตรียมสิไปเหยียบไว้อยู่พุ่นล่ะ
ครับ
กองสลากพุ่นล่ะ
โอ
อื้ ม
หากก่อนเพิ่นเมาเหล้า
อ่าไปเหยียบบ่ทัน
ไปเหยียบ
ไปบ่ทันเพิ่นว่าเพิ่นเมาเหล้าเมาเหล้าโทว่าซั่น
ติแม่ <laughs> ครับเมาแล้วโทษไปเหยียบบ่ทัน
บัดนี้บ่กินเพิ่นว่า
อ่า
อืม
ครับ
รอบนี้ล่ะเพิ่นว่า
เหยียบไว้แล้วมันบ่แม่งวดนี้
งวดนี้ไว้เหยียบนั่นล่ะเหยียบไป้
โอ ครับห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ด
โอ
ข้างบน
้ ครับ
ข้างล่างสิบเจ็ด
ข้างล่างสิบเจ็ดโอ้ครับ
อืม
อืมเลขงามอยู่แม่สิบเจ็ด
ลองเบิ่งเด้อเอองามอยู่
ครับ
ค่ะ
มันเข้าเลขดังเขาเจ้ามันสิเป็นจั่งใด
อ่า
เอ้ามันมันเขาเลขดังอยู่ปะ
สิบเจ็ดนี่ก็ดังเยอะเนาะแม่เนาะ
สิบเจ็ดเจ็ดสิบเอ็ดมันดัง
โอ
อ่าสิบ้เจ็ดเจ็ดสิบเอ็ดดังเนี่ย
เลย
ค่ะ
ครับ
อืม
โอ้ปู่โนนผาแดงที่แม่
อืมลองเบิ่งเด้อ
ค่ะ
แต่ว่างวดเมื่อกี้งวดเมื่อกี้นี่ปู่ว่าไปกองสลากเหยียบไว้บ่ทัน
บ่ทัน
ข้าเมาเหล้าโท
ข้าเมาเราโทษอยู่
แล้วโทร
เขาเขาเจ้าเหล้าโทบ่ค่ะมาอั่นไหว้
โอ้
มาไหว้เพิ่น
มาไหว โอ้ครับ
ค่ะอืม
เพิ่นก็เลี้ยงพร้อม
อืม
ค่ะเขาเจ้ามาแต่ไกลบ่ยายที่มาเลี้ยง
มามาแต่ทางไก่บ่ที่เขาเจ้ามาเอา
ที่เขา
มา
นี่ครับ
เจ้ามาเอา
ตัดทางบ้านคำว่าซั่น
โอ้มาแต่ทางบ้านค่ำ
มันค่ำทางใด อำเภอใดแม่
บ้านค่ำก็อยู่นี่เด้
พู้นแหล้วบ้านปู่ผมยาวพู้นแหล้ว
ปูผมยาวอืมครับ
ค่ะ บ้าน
บ้านปู่ผมยาวดังๆอยู่อั่นบ้านแดงพู้นแหล้ว
ครับ
บ้านเพิ่นอยู่บ้านคำแม่นเด้อปู่ผมยาว
อืม ค่ะ
อืม
โอ้
ครับ
ได้ยินแต่ชื่อปู่ผมยาวน่ะ
เออเพิ่นไปอยู่นำปู่พิบูลพู้น
ค่ะเพิ่นไปอยู่พิบูลรักษ์
พิบูลรักษ์
ค่ะ
พู้นล่ะ
อืม
บ้านปู่อยู่นี่บ้านคำ
ครับได้ตัวเดียวเพิ่นบอกตัวเดียวเล่นบ่แม่
จ้ะ
หาหกเจ็ดนี่ตัดเลนเอา
จ้ะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นมาเฮ็ดเที่ยเดียวนี่คือแล้วเลยแม่นบ่ยาย
แล้วไปเลย
อ๋อ
ครับ
ก็เฮ็ดงวดต่องวดงวดนี้เฮ็ดเที่ยเดียวก็คือแล้วไป
เพิ่นเพิ่นสิมาเฮ็ดวันอังคารเพิ่
วันอังคาร
ค่ะ
นว่าวันอังคารนี่มันสิแรงมันก็สิได้เป็นมงคลของเพิ่น
ครับ
ค่ะ
วันอังคาร
อื มแต่ว่าล่างนี่เพิ่นย้ำตัวเดียวสิบเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ย้ำตัวเดียว สิสิบเจ็ด
สิบเจ็ดต่อเลขของเพิ่นนี่กลับบ่แม่หรือออก
อืม
กับกับเอาละห้าก้อนนี่เพิ่นให้ห้าห้าเจ็ดเก้าแม่นบ่มันออก
ตรงๆอ่า
ค่ะ
ห้าเจ็ดเก้า
ห้า เก้าเจ็ด
โอ
อืมโอ้้
งวดนั้นก็สามตัวที่เพิ่นได้ที่เพิ่นได้แปดล้านนั่นบ่แม่
อืม
อืม
ครับอืมห้าเจ็ดเก้าเพิ่นเพิ่นให้หาเพิ่นเพิ่นให้มาหาเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้า
ครับมันออกหาเก้าเจ็ด
เพิ่นก็ให้ซื้อห้าเก้าเจ็ดพร้อมเพิ่นก็บอกพร้อม
ครับ
ค่ะ
อืมโอ้แต่งวดนี้ก็ตัวเดียวหาหกเจ็ดให้เลี่ยงเลยติแม่
ตัวเดียว อืม
โอ
ห้าหกเจ็ดเราก็กลับเอาห้าหกเจ็ดห้า
้ กลับเอา
ค่ะ
อืมเจ็ดหกไป
หาเจ็ดหกหาหกเจ็ดหรือเจ็ดหกหาเนาะแม่เนาะ
จ้ะจ้ะ
กลับไปเอาได้อครับท่านผู้ชมครับมีมีหลุดแค่งวดเมื่อกี้ปูเพิ่นว่า
จ้ะ
เพิ่น
เมาแล้ว
เมาเรา
เมาแล้วโท <laughs>
เมาเราโทษไปเหยียบไปแห่ในกองสลากบ่ทันเลยครับท่านผู้ชมครับ
จ้ะ
ครับใช้วิจารณญาณเอาเด้อครับท่านผู้ชมครับเป็นแนวทางนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นความเชื่อ
รอบนี้เพิ่นว่าแน่นอนเด้อเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาให้ได้เด้อเพิ่น
อ่า อืม
อืม
ครับก็เลขบ่หลายตัวเนาะแม่เนาะ
เลขบ่หลายตัวเพิ่นให้เด็ดๆมาโลด
อ่าเด็ดๆมาโหลด
อืม
ครับ สิบเจ็ดเจ็ดหนึ่งล่างตัวเดียวโอ้เนาะแม่เนาะ
บ่แม่นเลขธูปเลขหยังเด้อนี่
อ่า
เลข
เพิ่นเฮ็ดให้เลยเขียนให้ไปเลย
โอ้
อ่าครับ
นี่ล่ะมันเด็ด
อืม
ยาย
อืม
บ่ต้องใส่ธูปใส่หยังเนาะค่ะ
บ่
อืม
เข้าทรงเอาเลย
อืม
เว้าออกมาเป็นโตเลยเนาะ
คราวเดียวแล้วอือไปโลด
ไปโหลดได้โหลดมันบ่
อืม
ห่าก่อนมันก็จับมาเป็นโตเป็นโตเลยห่า
ครับ
อืม
ก่อน
อ
มันืเข้าสามโตนะ
ม
โอ้
จับมาเทื่อละโตละโต
ครับ
เอาเฮ็ดเป็นกระดาษบ่ยายหรือว่าจั่งใด
บ่มันสิ มันสิเห็นจั่งใดของเพิ่นล่ะเขาสิจับมานี่ตัวนี้
อ่า
นี่ตัวนี้
โอ
ครับ
มาเทื่อ้ละโตเพิ่นก็จับไว้จับไว้จั่งซี้บัดนี้เขียนให้เลย
ค่ะ โอ้
ครับ
ยามยามเพิ่นไปทำพิธีนี่เพิ่นให้ไปหลายคนบ่ยาย
บ่
โอ้แต่ว่าเพิ่นก็บอกอยู่
เพิ่นฟ้าวเออฟ้าวเอาแล้วเขาเจ้าก็ฟ้าวหนี
โอ้
ฟ้าวไป
ครับเฝ้าแล้วเฝ้าไป
จะเป็นร่างทรงมาเอา
ไปเลย
อืม
มันเป็น
แม่นบ่คะ
มันเป็นปู่ฤาษี
โอ้เป็นปู่ฤาษีมาเอา
อืม
ผ้ามัดหัวสีแดง
โอ้ ค่ะ
มัด
โอ้ครับ
มียามมีหยังของเพิ่นน่ะ
อ่า
โอ
ครับแม่
้
อืม
โอ
แต่ว่ามาจากทางบ้านค่ำ
้ แต่ว่าเพิ่นก็ไปเอาหลายหม้องบ่แม่หรือเพิ่นมาตั้งใจมาหม้องนี้
เห็นเพิ่นตั้งใจมาเอาหม้องนี้ล่ะว่า
ค่ะ
ตั้งใจมาหม้องนี้
อืม
โอ้
อืม
โนนผาแดงนี่เนาะ
อืม
ค่ะ
เขาเจ้าเคยได้เนาะ
ครับโอ้จั่งใดให้ได้โชคนำเนาะแม่เนาะงวดนี้เนาะ
จ้ะๆๆ
ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับนี่แหละครับผมงวดที่ผ่านมางวดที่ห้าเจ็ดเก้าเขาเจ้าก็ได้ตรงๆได้ตั้งแปดล้าน
บ่โซให้ว่า ตรงๆ อา
ครับ
ก็มีพึ่งหลุดงวดเดียวเนาะค่ะ
ได้ค่ะ
ปู่เมาเหล้าโทรไปบ่ทันค่ะ
อืม ไปเหยียบบ่ท่านไปกอง
ค่ะ
จ้ะ
ฉลากเหยียบไปบ่ท่านงวดนี้ปู่ว่า
อา
แน่นอน
อาแน่นอน
แน่นอน แม่น
ค่ะ
เลย
บ่แม่
จ้ะ
อืมครับ
งวดนี้ล่ะเพิ่นเอาคัก
ฮ้อน อากาศบ้านเฮาฮ้อนเนาะแม่เนาะโอ้
อืมมันร้อนเลยจ้ะ
อบอ้าวเดือนสามเดือนสี่นี่ฮ้อนแล้ว
อืม ร้อนล่ะ
ฮ้อนเนาะแม่เนาะอืม
ใส่วิจารณญาณวิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ
ก็จังว่ามาถามให้ล่ะครับท่านผู้ชมครับมาตามนำแม่เพิ่นให้ล่ะครับว่า
ค่ะ ก็ได้ยินข่าวเนาะค่ะ
อืมครับว่างวดห้าเจ็ดเก้านี่คือว่าเพิ่นคือได้คักได้แน่แท้
เขาเจ้าบ่ค่อยบอกไผเด้อเอาปึ๊บ
อ่า
ค่ะ
ปั๊บเขาเจ้าก็ไปโลด
ครับ
บ่เว้าให้คนฟัง
อื
อืม
เด้อ
ยายไปเฮ็ดจั่งใดคือได้ยินเขาเจ้าเว้า
ม อ่าแม่คือคือได้
มันก็มีผู้
คือได้ยิน
นำเพิ่น
รู้จัก
โอ
เขาซื้อเขาก็ฟ้าวบอกแล้วก็ซื้อแล้วหนีโลดเดะบ่ได้มานั่งใกล้
้ ค่ะ
ครับ
อืมไป
อืม
อืม
ไปเบิ่งเขาเจ้าปะ
ครับ
เขาเจ้าก็เฮ็ดจั่งซั้นล่ะ
อืม
อืมซื้อเอาแล้วเขาเจ้าก็หนีเลยเนาะ
อืม
อืมเอาแล้วเขาเจ้าก็หนี
อ๋อแต่ว่าแม่แม่มักตัวใดงวดนี่
ก็มักตัวเพิ่นบอกนี่ล่ะ
ตัวเพิ่นบอกนี่บ่แม่
จ้ะ
โอ้ครับ
มักตัวนำปู่นี่แหล้ว
มักตัวน้ำปูนี่เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับผมหลังจากที่ได้ฟังคุณยายเว้าแล้วเนาะพี่น้องเนาะเหตุการณ์ทุกอย่างที่คุณยายเว้าให้ฟังนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเด้อนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขนะครับที่ได้มาในงวดวันที่สิบหกมีนาคมนี้นะครับที่คุณยายได้เว้าว่ามีปู่ฤาษีนะครับมาทำพิธีอยู่โน่นผาแดงเนาะพี่น้องเนาะได้หาหกเจ็ดพี่น้อง กับ หนึ่งเจ็ด เด้อพี่น้องนะครับ เอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งนะครับผมเอาไปเบิ่งประกอบกับการตัดสินใจนะครับ ผมมักบ่มักจังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ที่เขามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลล่า ชาแนลนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีรวยๆเฮงๆกันคู่ผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ แล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ